สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาส่องดูพริกนะคะ ไม่ได้เก็บมา1อาทิตย์แล้วนะ เพราะว่าพริกเริ่มหมดลูกแล้ว ลูกรุ่นใหม่ก็น้อยมากเลยเนี่ย น้อยมากเลย มีลูกระมองระแมง มาดูว่าจะมีเก็บให้ลูกค้าได้ไหมอ่ะ พริกสีเขียวๆ ลูกค้าเวียดนามสั่งพริกสีเขียวไว้นะคะ สั่งไว้ทุกปี ปีละ6กิโลจะยังไม่ได้เก็บให้เขาเลย เดี๋ยวต้องมาเก็บให้เขา ดอกที่ออกใหม่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ลูกก็ดูแล้วก็พอได้อยู่นะ6กิโล แต่ว่าเฉียดฉิวมากเลย มะละกอเราเพิ่งออกดอก เพิ่งออกดอกแถมดอกสวยด้วยนะคะ จะได้กินไหม หนาวมาแล้ว หนาวมาแล้วนะคะ หนาวมาแล้วเช้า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 6โมงเนี่ยประมาณ20องศา 22องศา ต้นใบยาสูบเราเดี๋ยวต้อง สงสัยจะไม่ออก สงสัยจะไม่ออกดอกแล้วค่ะ น่าจะต้องเก็บไปตากแล้ว ขนาดพริกหยวกที่ว่าติดลูกง่ายๆก็ไม่ติดนะคะ ลูกก็ไม่มีเลยอะ เนี่ย พริกหนุ่มก็เนี่ย ลูกรุ่นใหม่เพิ่งมาน้อยมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเดินเก็บพริกหนุ่มเลยค่ะ ตะไคร้เหลืออยู่นิดหน่อย ประมาณ2กิโลได้มั้งคะ ตะไคร้เหลือเอาไว้ให้เพื่อน ว่าจะมาเอา เนี่ย ดอกเพิ่งมา ดอกเพิ่งมา ใจแป้วๆมากเลย ดอกเพิ่งมา ดอกเพิ่งมากำลังสวยเลยพริกแต่หนาวมาแล้วนะคะ หนาวมาแล้ว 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 มีสุกแดงหลงอยู่มั่งนะคะ เดี๋ยวเก็บ เอาตะไคร้ไป เอาตะไคร้2ต้นไปทำยำ เดี๋ยวจะมาเดินเก็บพริกแดงระมองระแมงด้วยเนี่ย พริกแดงจะได้ไหมเนาะ สักกิโล2กิโล ดูทรงแล้วยากมากเลย โอ้ น้ำค้างเยอะมากเลยนะคะ เดินที่ตัวเปียกเลย เดี๋ยวนี้เช้าๆน้ำค้างเยอะต้องสายๆนะ ถึงจะเก็บพริกได้ สวยสุดก็มะเขือนะคะ ดกมากช่วงนี้ลูกสวยมากด้วย ดกมากเลยนะคะ เมื่อวานเก็บไป 6 กิโลนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บนะ มะเขือ ดูลูกสวยๆกำลังอร่อยอร่อยเลย กำลังกรอบๆอร่อยอร่อย ส่วนนี้ก็ยังพอเก็บได้ก็มีมะเขือนี่แหละค่ะมะเขือเปาะจะเยอะหน่อยมะเขือรวมนิดหน่อยปีนี้ แล้วก็พริกก็อาทิตย์ละครั้งนะคะเก็บอาทิตย์ละครั้งถ้ามีสุกนะแต่ต่อสุกไม่ค่อยมีแล้ว รอลุ้นว่าเดือน 10จะสุกไหม ส่วนกีวีของเราก็ใกล้แล้วนะคะกีวี อันนี้สวนผักที่สวนกีวีนะ กีวีลูกโตมากแล้วค่ะ กีวีก็ปลายเดือน 10นะคะเก็บ นะคะปลายเดือน 10จะมาเก็บ แล้วก็มีขจรที่พอเก็บได้ส่วนถั่วตรงนั้นวายไปแล้วนะคะ มีขจรตรงนี้ที่อยู่กับถั่วเราวายแล้วนะคะถั่วไม่ค่อยสวยแล้วแล้วก็เพลี้ยขึ้นเยอะมาก เพลี้ยฤดูนี้เพลี้ยเยอะมาก เห็นไหมคะเพลี้ยเต็มเลย ไม่ได้ฉีดยาแล้วนะคะเพราะว่าปล่อยเขาแล้ว ส่วนขจรไม่เป็นไรเพลี้ยไม่ขึ้น ก็มีดอกบ้างดอกบ้าง ขจร 2-3 วันจะเก็บทีหนึ่ง ขจร2แถวใช่ไหม2แถวแถวโน้นด้วย สวนไผ่ ไปดูมะละกออีกต้นหนึ่งของเรา มุดตรงนี้แย่ขี้เกียจมุดเดินมาทางนี้ดีกว่าค่ะ ลืมพาไปดู เดี๋ยวไปดูต้นมะละกอเรานะ อีกต้นหนึ่งปีนี้มะละกอ ไม่ได้กิน มะละกอไม่ได้กิน รกไปหมดเลยอะ โอ้โห อันนี้ข่าของเราใส่ปุ๋ยให้แล้วนะคะ เนี่ยเริ่มลงหัวแล้วข่าปลูกไว้กินเอง ข่าลิงนะคะข่าลิงใบเขาจะเล็กๆนะเขาไม่เหมือนข่าแดงนะข่าแดงใบจะใหญ่อันนี้ข่าลิง ใบเล็กๆหัวเล็กๆมะละกอของเราน่ารักไม่ไหวปีนี้ ลูกตะมุตะมิมากดูดอกกำลังมา เธอมาตอนนี้แล้วเธอจะหนาวแล้วนะ เธอจะหนาวแล้วนะเธอจะโตได้ไหมเนี่ย ยังให้ปุ๋ยเขาอยู่เรื่อยนะคะ กระตุ้นเขาให้โต ดูลมใบตองแตกหมดเลย ลมแรง ใบตอง ต้นอวบอั่นกันมาก ลูกก็ออกมาเยอะนะเนี่ย ต้นกล้วย หน่อเขาออกเยอะมากเลย อ่ะ โอเคนะคะ อัปเดตแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บายบายไปพร้อมกับสวนพริกนะคะ